โอ้พี่ม้ากับพี่อ้วนแล้วน้องหายไปไหนเนี่ย
แม่อ้วนรู้ไหมตอนที่หนูปลูกเชือก
รถใครน่ะรถน้องหนึ่งเหรอ
ตอนที่หนูปลูกเชือกตอนที่หนูปลูกเชือกรองเท้าไม่ได้
อ๋อโอ้รถเต้นเหรอน่าน่ารักจังเลย
ตอนที่หนูปลูกเชือก
อันนี้ทางเข้านาของตากับยายจะมีอ้อยด้วยแต่มาถ่ายไม่ทัน
แต่ตอนนั้นน่ะหนูที่หนูปลูกเชือกรองเท้าที่โรงเรียนไม่ได้
อ๋อนี่แดนเราใช่ไหมเนี่ยอืม
แล้ว แล้วพี่หนูก็มาปลูกรองเท้า
โอ้ยมีปลีด้วยโอ้นั่นไงป๊าป๊านอนอยู่ที่ศาลาเลย
ป้าป้าของพี่ตี
อืมป๊าป๊าน้องพี่ตี
ไอ้มาก็ถือบังไฟ
แม่น ฮะ
ไอ้มาก็ถือบังไฟผม
ไอ้มากสิไปจุดอยู่ใส่ลูก
จุดเมื่อกี้นี่
ย่านบ่ โอ้ มาร์คทำอะไร ดึงว่าว <laughs> พี่น้องเฮ็ดเป็นอยู่ติ บ้า เออ น่าอยู่มากเลยเนาะถ้าอากาศแบบเนี้ย ถ้าโดนแดดเนาะ ใช่ อากาศดีนะเนี่ยหนูว่า บรรยากาศตอนเขาเรียกอะไรถอน ลกก้าภาษาลาวภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง ถอนก้า เออโหลกก้านะคะตอนนี้โหลกก้า <laughs> อันนี้คนไทยนะคะคนไทยตอบว่าโหลกก้า <laughs> อืมอันนั้นไปเย็นกับลุงยุทธ อันนั้นยายอันนี้นวัน <laughs> โอ้ยไอ้ฟุกไปไหน ไอ้ฟุกไปไหนไอ้ฟุกตกน้ำเด้อ ระวังอย่าไปเหยียบลูกอย่าไปเหยียบลูกมันสิดิ่ง โอ้ไอเตชินเด้ลูก
ดูบัตร
คือบ่มา ค่ะได้มากกระลกเป็นต้นนี้แหม พี่มาร์คถอนเป็นด้วยเหรอลูก เนาะเขาถอนสองมือหรือเปล่า ถ้าถอนมือเดียวมันก็เป็นแผลสิลูก จับสองมือปั๊บปั๊บ บ่ลงลูกมันเปียกแม่บ่บ่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเด้ บ่ลง อยากเล่นน้ำ น้องฟุกสิเล่นน้ำแต่บ่เล่นดอกลูกบ่ลงดอก ไปฝานบักฮุ่งก่อนสิเที่ยงแล้วไปน้องฟุกขึ้นข้างบน สู่ต่อเด้อ <laughs> ไปก่อน ฮะ บอสเดี๋ยวหนูสิไปอันย่างปลาแล้ว
กุ้ง อืมขายบ่เบิดแล้วออกมานะเนี่ยน่ะ อืม
ตาเอ
ตะกี้ ที่โตมาเห็นตะกี้มันสิเป็นนั่น
หือ ไอริน
อยู่ข้างนอกพุ่นน่ะ
อึบนั่งลงลูกอึบ
มันบ่มีดอกดอกตะกี้
หือเอาเอาไปไหนอีกไปไหนอีกละไปไหนอีกละ
ไม่คล้ายๆดอกเป็นสีเหลืองๆเนาะ
อืม พวงหยังวะพวง
ตรงตัวเครื่องตัว
ม่วงอีหยังบุเขาเอิ้น
อันนี้ไปด้วย
หืม
ม่วงแสดดิเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวตัวอ้าวน้องเล่นดีๆ
ม่วงแสดแม่งสิเหรอ
อ่าแล้วเติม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 มาเร็ว
ไอเรียนนี่ตัว
อืม
ตัว ตัวตัว
ไหลอย่าว่นน้อง
พวกพวก
นั่งเลยนั่งเลย
อืมอยากให้น้องนั่ง
ปล่อยมันเลย
อยู่คนบ่เต็ม
ไอ้ของนาง
อยากให้น้องเล่นน้ำ
แต่เลยตุน
นี่อีพะเถ
แต่เลยตุน
สอง
า
เรียกตูนบ่ออก
อันเลย
อืม
เอาจะเฮ็ดแฮะ
รีวิว ตา
รีวิว
อันนี้อะไร อันนี้ส้มตำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
อันนี้ส้มตำเมื่อเช้าค่ะ
เหรอ อันนี้กุ้ง
กินกุ้งไหมคะ
ป
จุ้งมากินจุ้งไหูม
มีกุ้ง มีปู มีอะไรอีก
กุ้งปูหมึก
มีอะไรอีกอ่ะไหนไอรินไอรินดูไอรินดูไปดูไอดู
ขาดหอยค่ะ โอ้ยเฮีย
อืม กุ้งปลาหมึก ไอรินยอบไหม
โอ้ยปวดแอว
ยอบกุ้งไหมอ่ะไปไปเอาจุ้งไปไป อ๋อมาเอาจุ้งมาเอาจุ้งมา
มาเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ
ไป อือหือ
เน้นๆค่ะ
ไป
เอามาไม่อ่านถือไหม
ให้พี่น้องถือกันนะ
เดี๋ยวโซ่โซ่จูนไปเลย
เอาซอยจูมาเคียงห่างเลยมาไปซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าด
จูมาดู
อือหือ
เอาอ่อนคือไอ้น้ำมาไหวทุกคนไปไหวนะมีเขาเอากล้วยไปไหว
เออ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 วินเทจอร่อยไหมวินเทจอ่ะ ไหนแม่ดูซิอร่อยไหมเหรอ
แกะโลดหักออกมาโลดหัวมันออกลูก
สามสาม
เอาหัวมันวางไว้
ไม่ไหน
สามความมีคนเปิดออกมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ็นไม่เขาเนี่ย
กิน อันนี้ตัวใหญ่แม่นบ่เนี่ย
อร่อยไหม
เออ
หรือสะอด กับข้าวที่ทุ่งนาวันนี้ก็คือลาบเนื้อนะคะ มีพ่อครัวค่ะ
นั่งนั่งกินกิน
พ่อครัว อันนี้ อันนี้คนช่วย
นั่งที่กิน
<laughs> ผู้ช่วย ยังไง เค็มป่ะล่ะ
โอ้ยเอาจานไม่ตายจะไป
มา นานไปยินเข้าไป
แกตำหมูหาเงาไปโลดเพิ่นได้กิน
อืมดูตาแซ่บ
เจ้าแล้วแก่แล้วไป
อือหืออือหือดูตา ผงชูรสเจ้ากี้โพดแต่เนาะ
โอ้สอนเดียว
เหรอ
กินโลดเอาแก้วไม่ก็ได้เรากินโลดตา
งานรถมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ มีไหมโทรศัพท์ใครเนี่ย
ก็ได้บอกอยู่ตาเอา
ตั้งที่บ้าน
เอาขาดบ่ทันได้แล้วติ
แล้วจะขาดจนเสียพุ่นติแม่ เนื้อปลามันจะไม่เหมือนกัน
เมื่อนั้น นายแม่นปิ้งปลาขาวมันก็แซ่บอยู่ เนาะไปจอยตำได้ขี่มันเนาะโอ้สิออกเด้อ
นี่แหละเนาะเขาอัดคลิปอยู่ดีๆกับต้นน้ำท่วนแล้ว
แม่นเพื่อเพราะว่ามันบ่ฮู้จัก
อัดคลิปอยู่ดีๆต้นน้ำท่วนเลยได้คลิปวิวเลยได้เงินทำอะไรกัน
อะไรพี่ว่าน
หืม
นี่เหรอ
เห็นหยังกันนอผู้ใดย้อนไก่ก็มูบ่
รู้
โอ้ต้องใช้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่ได้ พี่มาร์คไปไหนเนี่ย
แม่ครับเมื่อกี้ฟุกกี้หาเรื่องหนู
อ๋อเอาฟุกหายังไงลูก
ผมก็ตบหัวไป
ไม่เอาลูกสงสารน้องไม่ทำลูก
ไม่สงสารหรอก
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ตกซาเลย
ไปไปไปเล่นเล่นเล่นวาวเล่นวาว
ไปไปไปเขียว
ไปไหนเอาไปทางไหนอีก ฮะ เฮ้ยมันมันจะไปไกลบ่เนี่ย
เอาละเวลามันลงไปเฮ็ดจังได๋นี่มา
ก็ดึงลงเลย
หรอ
ร้องแล้วมันตกว่าไก่มันไปตก
เอา แล้วมันเหมือนในคลิปไหมเนี่ยมาร์คเวลาปล่อยจนสุดแล้วมันคนมันขึ้นไปด้วยอ่ะ
บ่มันดึงบ่เฮงมันนั่น
หรอให้น้องให้วินเทจขึ้นนี่วินเทจจะได้เหาะ
วินเทจก็ดึงได้
วินเทจจะได้เหาะขึ้นเหมือนในคลิปอ่ะใช่ไหม
หนูก็ดึงได้มันดึง
หรอ
ไม่ที่เขาลากไปลากไป
เอา น้องฟุกเด๋
อยู่นู่น ไปแล้ว หลายคนอยู่ไม่ไม่อ้อน
เนี่ย
ฟุกอยู่ไหน
ไม่รู้
อันนี้ขายอะไรเหรอ
อันนี้ขายปิงแล้วก็
อ๋อมีมะละกอมีปีด้วยเหรอคะ
มะละกอตำมะละกอ
โอ้ตำมะละกอครกเท่าไหร่คะ
แล้วก็ ฮะโลละ
ครกเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้แพงเกินไปค่ะพ่อค้า
ไม่แพงยังไม่ถึงพัน
อ่าอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวมาเอานะโอเคบ๊ายบาย
เอาอะไรเหรอคะ
เอาส้มตำค่ะ
โอเคเขา
เอาตามตามตาม